สงกรานต์มาแล้ว ไม่แคล้วต้องโดนสาป จะโอดโอยหรือองอาจ ก็โดนสาดกันทุกปี สงกรานต์มาแล้วพวก เมาอ้วกทุกที แต่ปีนี้เป็นปีที่ดี ไม่อยากให้มีแอลกอฮอล์ สาดไปเถอะสาด
ครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับขณะนี้ผมอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกครับในงานรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกครับท่านนายแพทย์บุญเติมตันสุรัตน์ครับและตอนนี้คุณสอนคำกรก็อยู่ข้างผมแล้ววันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้ ก็ ถึงแม้จะเป็นหลังสงกรานต์นะครับแต่ว่าพี่น้องชาวสาธารณสุขเนี่ยเขาก็มาร่วมมือร่วมใจกัน เราได้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดคนนี้ที่สนับสนุนการดำเนินงานเรื่องการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ท่านก็มีนโยบายที่ชัดเจนที่ให้แต่งตั้ง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับวันนี้เราเครือข่ายคนเราก็มาแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมกับท่าน นะครับมาอวยพรวันเกิดแล้วก็ทำให้พี่น้องชาวสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยได้รู้ว่าเรายินดีที่จะทำงานนี้ร่วมกัน
ก็เป็นการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและต่อเนื่องจากนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่ศาลากลางจังหวัดนะครับก็จะมีการรดน้ำดำหัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง งดดื่มแอลกอฮอล์กับเรามาครับอย่างเข้มแข็งนะครับ
ครับผมครับแล้วเดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าขบวนการนะครับของพวกเรานะครับในการรณรงค์นะสร้างงานสร้างสุขงานบุญประเพณีปลอดเหล้านะครับของข่ายความงดเหล้าผลิตตอนล่างของเราจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับจะเดินทางไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีๆต่อไปนะครับแล้วเชิญครับ
สงกรานต์มาแล้ว ไม่แคล้วต้องโดนสาป จะโอดโอยหรือองอาจ ก็โดนสาดกันทุกปี
พระวันตุเมทรงปกปักรักษาพี่น้องประชาชนคนพิโลกทุกรูปนาม
สงกรานต์มาแล้วพวก
ให้เจริญด้วยจตุรทิพพรไทยจงครบประการครับ
เมาอ้วกทุกที แต่ปีนี้เป็นปีที่ดี ไม่อยากให้มีแอลกอฮอล์ สาดไปเถอะสาดน้ำช่ำเย็นชื่นใจหายกังวล ปล่อยไปเถอะใจร้อนรน สับสนก็คงพักคลาย สาดไปเถอะสาดทิ้งเหล้าเบียร์ที่เคยต้องเมามา
ครับและขณะนี้นะครับบรรยากาศการรดน้ำขอพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยนะครับกับพ่อเมืองของจังหวัดพิษณุโลกครับท่านดรปรีชาเรืองจันทร์นะครับ
ไม่กินไม่ซื้อ ไม่ขาย รวมใจ ถวายความด
พ่อเมืองต้นแบบในการรณรงค์นะครับจัดสงกรานต์ปลอดเหล้าปลอดแอลกอฮอล์แล้วก็สร้างพิษณุโลกให้เป็นเมืองห่างไกลจากอบายมุขด้วยนะครับบรรยากาศในงานวันนี้คุณสอนแล้วก็คุณหน่อยคุณหน่อยชาติรัตน์นะครับไปเข้าไปสัมผัสมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ให้สงกรานต์ ไม่มีแอลกอฮอล์
ครับวันนี้ก็มีประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมา รดน้ำดำหัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกันคับคั่งทีเดียวครับ
ครับผม
ก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็เป็น
ครับ
หนึ่งในสองของผู้ว่าต้นแบบนะครับที่ร่วมรณรงค์
ครับ
ลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ครับผม
ท่านมีสโลแกน วัดไม่ใช่บาร์ศาลาไม่ใช่บ่อนที่กระเดื่อง
ครับ
กระฉ่อนไปทั้งประเทศนะครับใครๆก็คงจะรู้จักนะครับวันนี้
ครับ
ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นขวัญใจของชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดย วัดปฏิบัติส่วนตัวของท่านก็ทำให้คนพิษณุโลกเนี่ยรักแล้วก็ชื่นชมท่านอยู่แล้ว
ครับผม
ท่านใช้เวลามาอยู่ที่พิษณุโลกเพียงปีเดียว
ครับ
คนทั้งจังหวัดก็ รู้สึกรักท่านนะครับ
ครับผม
แล้วก็ต้นแบบของการ ร่วมรณรงค์ลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ทำให้พวกเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับผมแล้วคุณชาติรัตน์ครับวันนี้บรรยากาศที่มาพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นเอ่อสื่อให้เห็นถึงอะไรเกี่ยวกับการรณรงค์ในงานสงกรานต์แล้วก็งานบุญประเพณีปลอดเหล้าบ้างครับ
ครับด้วยคุณงามความดีนะครับแล้วก็คุณค่าของท่านดรปรีชาเรืองจันทร์นะครับไม่ใช่เพียงแค่สิ่งดีๆที่ท่านทำให้พิษณุโลกเท่านั้นนะครับแต่เรามองเห็นว่าเรามีชมรมชาวพิจิตรและเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับที่
ครับ
ให้การยอมรับท่านแล้วก็ศรัทธาในตัวท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
กับสิ่งที่ท่านได้ทำไว้จากการเป็นรองผู้ว่าเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับทำให้มีประชาชนเนี่ยตามมาที่จะมารดน้ำดำหัวกับท่านแล้วก็ขอพรท่านด้วยนะครับส่วนในเรื่องของงานรณรงค์เรื่องงดเหล้าเนี่ยแน่นอนว่าพิษณุโลกเนี่ยนะครับท่านเนี่ย เป็นถือว่าเป็นคุณูปการอันหนึ่งหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้การดำเนินงานของเราเนี่ย
ครับผม
สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็จะสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าท่านจะอยู่กับเราแล้วก็สามารถที่จะบูรณาการในเรื่องของบุหรี่และอุบัติเหตุเนี่ยเข้าร่วมกับเรื่องของ แอลกอฮอล์ได้ด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะครับซึ่งถือว่านะครับครั้งนี้เนี่ยคือนิมิตหมายอันดีนะครับของชาวเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับในภาคเหนือตอนล่างที่มีพ่อเมืองมีตัวอย่างที่ดีนะครับและเชื่อว่านิมิตหมายดีต่อไปนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับในการสร้างสังคมนะครับปลอดอบายมุขสังคมที่ไม่มอมเมาต่อไปได้ในอนาคตครับสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ไทยครับ